สวัสดีค่ะน้องๆลองทำมาอีกแล้วค่ะ วันนี้น้องจะมาพาพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ที่กำลัง เพิ่งเริ่มค้าขายนะคะ แล้วอยากจะมัดถุงแต่บรรจุถุงแต่มัดถุงแบบแม่ค้าขายแกงที่เขาทำกันเนี่ยให้มันพองสวยแบบนี้ทำไม่เป็น วันนี้น้องก็จะมาแบ่งปันวิธีการมัดถุงให้ทำอย่างไรให้พองสวยแบบนี้นะคะ มาดูกันเลยจ้ะไม่ยากเลย เนี่ยเราจับถุงมาแบบนี้นะคะ ถุงเขาจะมีตะเข็บข้างสองข้างนะคะ เราจะไม่เอาด้านนั้น เราจะทำแนวขวางค่ะ แล้วก็อัดลมลงไป พอเราเปิดปากถุงนะคะ ลมก็จะเข้าไปอยู่ในถุงใช่ไหมทำแบบนี้ พอเราจีบ ปากถุงเข้าหากันแล้วเนี่ยเขาก็จะมีลมนะคะ แล้วก็จับให้แน่น นำ หนังยางมา ค่ะ วนรอบถุงแบบนี้ นะคะ วนให้แน่นเลย จากนั้นเราก็เกี่ยว อ้าว ขาด ขาดก็ไม่เป็นไรค่ะ เอาใหม่ บางทียางเดี๋ยวนี้ค่อนข้างเปื่อยนะคะ นำมาใหม่ นี่ทำแบบนี้นะคะ หมุนหมุนหมุน แล้วก็จับอีกด้านหนึ่งนะคะ เกี่ยวเข้าไป แล้วก็พับปาก แล้วก็ มัดข้างบนค่ะ ให้เป็นจุกแบบนี้ แค่นี้เราก็ได้ถุงพองๆ ที่สวยสำหรับบรรจุอาหารแล้วค่ะ นี่ดูอีกนะคะ เราจะจับด้านนี้นะคะ อัดลมลงไป ให้จับเป็นทางขวางนะคะ นี่ทางนี้เราไม่เอานะ นี่คือเห็นไหมคะ เขาจะมีตะเข็บสองข้างของถุง เราจับแนวขวางค่ะแบบนี้ เขาก็จะมีลมโดยอัตโนมัติเห็นไหมคะ แล้วเราก็จีบเข้าไปค่ะ นี่เขาก็จะพองละ จับยางขึ้นมาค่ะ แล้วก็รัดแบบนี้ค่ะ หมุนหมุนหมุนเลยนะคะ หมุนให้แน่นเลยหลายๆรอบ แล้วก็เกี่ยวเข้าไป พับปากถุงค่ะ นี่แล้วก็มัดแบบนี้ เราก็จะได้ถุงพองๆสวยๆแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใส่น้ำ ใส่แกง นะคะ หรือใส่ผักใส่อะไรก็ได้ที่เราต้องการให้เขาพองนะคะทำแบบนี้ค่ะ สำหรับคนที่หัดใหม่ๆนะคะน้องๆ แนะนำให้ลองกรอกน้ำใส่ถุงค่ะ แล้วก็ลองมัดดู ทำบ่อยๆสักแค่ไม่กี่ครั้งเดี๋ยวเราก็ทำได้นะคะ ลองฝึกดู ตอนที่น้องหัดทำครั้งแรกก็ใช้วิธีการกรอกน้ำนี่แหละค่ะ แล้วก็เอามาลองมัดอยู่สัก 5-6 ลูกเดี๋ยวเราก็ทำได้แล้วค่ะ ก็ลองทำทาน <laughs> ไม่ได้ทานค่ะ ก็ลองทำกันดูนะคะ ทำแบบนี้ไม่ยากเลย นี่นะคะ น้องทำแบบช้าๆให้ดูเลย แล้วก็หมุนค่ะ สำคัญตอนที่เราหมุนนี่นะคะ ตอนที่เราหมุนถุงเนี่ย ให้เราหมุนหลายๆรอบ เนี่ยค่ะ แล้วตอนที่เราหมุนเนี่ย ให้เราจับข้างบนให้แน่นนะคะ แล้วก็พับปากถุงลงมา แล้วก็ม้วนค่ะ เอาหนังยางม้วนรัดให้เป็นจุกอย่างเงี้ย เขาจะอยู่ได้นานค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยค่ะ สวยงาม ถ้าเรามีสติกเกอร์นะคะ เราก็เอาสติกเกอร์ของเราเนี่ย มาแปะที่ถุงสักหน่อย การที่เรามีสติกเกอร์เนี่ยก็จะเป็นข้อดีตรงที่ว่าลูกค้าเขาก็จะจำโลโก้ของเราใช่ไหมคะ แล้วถ้าหากว่าเขาประทับใจในรสชาติ อาหารของเราผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย เขาก็จะตามกลับมาค่ะ ก็เป็นการ 1 เพิ่มมูลค่านะคะ แล้วก็ 2 สร้างความจดจำให้กับลูกค้าของเรานะคะ ติดแบรนด์สักหน่อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมจำหน่ายแล้ว สวยงามนะคะ ก็ลองทำนะคะ ทำแบบนี้เนี่ยไม่ยากเลย ก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่น้องนำมาฝากกัน น้องๆก็คิดว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อแม่ค้ามือใหม่อยู่บ้างไม่มากก็น้อย หากถูกใจก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยแชร์ช่วยกดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจด้วยนะคะ และอย่าลืมกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย